สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีนี่เลยค่ะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆค่ะ เป็นปีกไก่ยัดไส้เฟรนช์ฟรายนะคะ ทานคู่กันนี่สุดยอดจริงๆค่ะ ลองทำดูนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เราจะเริ่มจากการเลาะกระดูกนะคะ ออกจากปีกไก่ก่อนนะคะ อันนี้ป้าก็เลาะไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ใช้มีดฝานนี่ก็ได้นะคะ เข้าไปทีละครึ่งค่ะเนี่ยค่ะ เฉือนไปให้ติดกระดูกนะคะ หมุนไปรอบๆค่ะ เหมือนกว้านผลไม้เลยแหละค่ะ นะคะ มีดต้องคมนิดนึงค่ะ ระวังจะโดนมือนะคะ ทำทั้งสองด้านนะคะ ให้มาชนกันแบบนี้ นี่ค่ะ เอานิ้วยัดเข้าไปดูนะคะว่ายังติดอยู่ไหม โอเคค่ะ ได้แล้ว ก็ทำทั้งสองข้างนะคะ ให้ชนกัน นี่ค่ะ เราก็จะปลิ้นออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กลับ ไก่ของเราออกมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าทำที่เหลือจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็เลาะกระดูกออกมาเรียบร้อยนะคะ กระดูกก็นำไปทำน้ำซุปได้นะคะ แล้วก็ส่วนปีกของไก่นี้นะคะ เราก็นำไปหมักด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีค่ะ หรือใครจะหมักเครื่องปรุงต่างๆ ก็ตามชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปยัดไส้กันค่ะ ที่เราจะยัดวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ใครไม่เคยทานเมนูนี้ต้องลองนะคะ นี่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราทานไก่ กับเฟรนช์ฟรายเนี่ยแยกกันนะคะ วันนี้ลองมาทานด้วยกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยจนแน่นเลย อันนี้ข้าวปีกใหญ่นะคะ สามารถใส่ได้3ชิ้น เราก็ใส่ไป3ชิ้นค่ะ อย่างนี้ นี่ค่ะเราก็ยัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำไปทอดกันค่ะ ก่อนที่เราจะทอดนะคะ เราก็จะนำไก่เนี่ยค่ะ มาชุบแป้งมันนะคะ บางๆค่ะ เขย่าเขย่าใช้มือนะคะ บางๆอย่างนี้นะคะ ใครจะทอดเลยก็ได้นะคะ แต่ป้าต้องการความกรอบมากๆนะคะ ก็จะชุบไข่นะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังอีกรอบนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้พอ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ขอมือนะคะ ขออนุญาตนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็นำไปทอดได้เลยค่ะ กระทะรอให้น้ำมันของเราร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ป้าจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวข้างในจะไม่สุกนะคะ ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ถึงค่อยใส่ เขาจะไม่อมน้ำมันค่ะ เดี๋ยวป้าทอดไปจนสุกนะคะ พอไก่ของเราใช้ได้แล้วนะคะ สีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้ เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ปีกไก่ยัดไส้เฟรนช์ฟรายของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ใครได้ทานรับรองจะต้องชอบแน่ๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ